ครับก็ไปดูเตา เผาถ่าน นะครับ ก็ตัวนี้ ก็ซื้อมาจากนะฮะที่ ฉะเชิงเทราครับ ก็เป็นเตาไร้ควันครับ จริงๆแล้ว อันนี้มันปิดไม่สนิทกับฝาเนี่ย เป็นการเผาครั้งแรกนะฮะ ไฟก็จะออกพุ่งนี่แหละ เสียดายครับ เป็นครั้งแรกที่เผาเลยครับ ครั้งแรกของผมเลยครับที่เผาถ่าน ตอนนี้มันน่าจะติดแล้วครับ ไฟหูแรงมากเลย เสียดายครับ ถ้าปิดสนิทมันน่าจะไม่มีควันนะ พอดีมันปิดไม่สนิท ฝาไม่สนิทนะครับ เนี่ยมันเป็นไอขึ้นมาเลย เสียดายมากเลย ธรรมดามันเป็นเตาไม่มีควันนะ เป็นควันน้อยนะ เนี่ย ไฟนี่แรงมาก เสียดายครับ ปิดไม่สนิทฝานะครับ ปิดยังไงก็ปิดไม่อยู่ครับ เพราะตอนแรกมันก็สนิทอยู่ครับ พอเจอความร้อนหนักๆไปมัน เหล็กคลายตัวครับ ครับไฟก็จะ นะฮะ ได้ที่แล้วครับ เปลวไฟออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย เป็นการเผาครั้งแรกนะฮะ ของเตาอบและก็ของคนเผาด้วยครับ มันเกิดเผาถ่านเลยครับ ไฟปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย ก็ตั้งแต่เผานี้เสร็จไหม้เสร็จจนไหม้เหมือนมันไหม้ข้างในแล้วก็ ไม่ต้องใส่ไฟ ใส่ฟืนอีกเลยครับ ก็ มันก็จะไหม้อย่างนี้เลยครับ ไอติมไหม นี่ไอติมมาขายนะครับ <laughs> เสียงโคตรโหดนะ เห็นแต่ในคลิปนะครับ ก็เพิ่งเห็นคลิปของคนอื่นนะครับ ก็เพิ่งมาเจอกับตัวเองเนี่ยทำ ตอนแรกคิดว่ามัน คงจะไม่เป็นแบบนี้ฮะ <laughs> ลุ้นอยู่นะลุ้นมากเลย
ครับก็นี่ก็
ครับเดี๋ยวเราดูต่อไปครับ
เกือบ สามชั่วโมงแล้วครับ แต่ว่า ตอนเราจุดไฟเนี่ยมันใช้เวลานานเกินนะ มันทำให้เวลาก็เลยเยอะขึ้น มีไฟก็ติดแบบนี้มาสักพักใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราดูครับ ว่ามันเป็นยังไงต่อไป ลืมเอาดินกบแล้วนะครับไม่ได้ ให้มาขุดดินนะฮะปิดฟันฝาครับ ก็นี่คงเหมือนแก๊สเป่าออกมาแล้ว ฟุบๆเลยแรงมาก เนี่ย เผาถ่านนะแบบควันน้อย น้อยจริงหรือเปล่าก็ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ประมาณนี้ก็โอเคฮะควัน มันไม่เยอะนะฮะดูว่ามันแค่นี้ฮะแล้วก็หายไปเลย ถามว่าไร้ควันเลยก็ไม่ใช่นะครับควันน้อยครับ เพราะเป็นอาจอาจเป็นเพราะฝาเราปิดไม่สนิทครับ ต้องขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวรอบหน้าครับจะ รีวิวดูอีกทีครับว่า จะทำแบบให้ไม่มีควันเลย ควันจะตีกลับเข้าด้านใน
ก็นะฮะเมื่อกี้ก็ไปสอบถามผู้เชี่ยวชาญนะฮะของทางนะบอกให้ตีฝาให้แน่นอีกเนี่ย
เดี๋ยวเราดูต่อไปครับ
โอเคเลยครับควันหายเลยครับ มีแต่ไฟแล้วตอนนี้ โอ้ย สุดติ่งแล้วฮะ ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับควัน ควันตอนนี้เป็นเศษไม้ครับ โอเคแล้วฮะ โอ้ ลูกโชนนะ สุดๆครับ เนี่ยโอเคแล้วเมื่อกี้ก็ ปีหลายคลิปนะฮะหลายหลาย หลายอันนะ ที่ตียังไม่สนิทครับนี่ครับมันต้องเป็นแบบนี้ครับ โอ้ ใครจะต้มน้ำอะไรก็เอามาใส่ได้เลยครับนี่ร้อนป่านนี้นะ หลักการเห็น เห็นเจ้าของถังครับ บอกว่าควันต้องเข้ากลับไปครับ ให้มันสุก ทีให้อ่าควันก็จะดัน กลายเป็นแก๊สนะ นี่ครับอีกทีหนึ่ง
นะครับ เห็นบอกว่าจะเป็นล็อกของมันเอง โอเคฮะสนิทแล้วครับน่าจะสนิทแล้ว ตอนนี้กำลังโชติช่วงเลย สุดๆร้อนมากครับ โอเคครับเดี๋ยวเราดูต่อไปครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเตาไร้ควัน เรียบร้อยครับ นี่ฮะพอดีปิดฝาไม่สนิทเองครับ มาครับเป็นเตาไร้ควันครับ คืออ่า เราไม่รู้จริงๆครับ <laughs> เป็นครั้งแรกเลยครับ ก็เลยโทรไปสอบถามมา ผู้จำหน่ายนะครับพี่ที่ขายนะฮะก็เห็นบอกว่าต้องตีให้แน่นเลยครับ ก็เลยผลออกมานี่ครับเป็นแบบนี้จริงๆครับไร้ควันจริงๆครับ นะฮะเป็นเตาไร้ควันของแท้ฮะ โอ้ครับเป็นครั้งแรกของผมเลยครับที่เผาแล้วก็ ที่ลองเผาถ่านเป็นครั้งแรก ของตัวเองด้วยครับแล้วก็ ครั้งแรกในการ ใช้เตาถ่านแบบนี้ด้วยครับ เตาถ่านนี้ก็เพิ่งเขาเผาเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับก็ เป็นสนิทเรียบร้อยครับควันไม่ออกเลย ตอนแรกก็กลัวจะพังครับไม่กล้าตีนะ ต้องทุบหนักๆนะครับ เป็นแบบนี้นี่เองนะมันจะมีล็อกของมันนะครับ ครับนี่ฮะก็เป็นเตาไร้ควันนะครับ ไร้ควันไร้ควัน นะครับนี่ฮะ ตอนแรกควันจะออกมาด้วยครับ นะโอ้เป็นน่าเสียดายครับ เห็นบอกว่าถ้าควันออกมันจะไม่ ถ่านจะไม่สุกดีครับ อันนี้น่าจะโอเคแล้วครับ แต่ไม่รู้อีกกี่ชั่วโมงครับ รอให้ไฟมอดไปเองนะครับบอกว่างั้นนะครับช่างบอกว่างั้น นะครับ เจ้าของ ถังว่างั้นนะฮะ ครับก็รอดูต่อไปครับ ของผมนะครับไม่ได้ใส่ดินข้างบนฝาแล้วก็ไม่ได้ใส่ น้ำมันเลี้ยงไฟนะ ก็เป็นครั้งแรกนะ นี่ฮะต้องใส่ดินโปะตัวนี้ให้ให้อันนี้มันออกความร้อนออกครับ
มาดูถัง ประมาณทุ่มสี่สิบกว่า ก็ใช้เวลาเผา บ่ายสามกว่าบ่ายสี่ห้าหก หนึ่งเกือบห้าชั่วโมงครับเพราะว่า ผมเผาไอ้ตรงเนี้ยครับ ตอนแรกยังไม่ ได้ครับใช้เวลาเกือบชั่วโมงครับ สี่สิบกว่านาทีแน่นอนที่ผม กว่า จุดไฟตรงนี้ได้นะครับ มันน่าจะใช้เวลาประมาณ สามครับ ถ้าเราจุดไฟข้างล่างได้เร็วมันก็จะเร็วนะครับ คือเหมือนมันไหม้ไหม้ได้เร็วก็เร็วขึ้น ก็ รอเนาะ ครับก็รอ ก็มีไอร้อนๆอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะรอเปิดพรุ่งนี้ครับเพราะร้อนมากเลย จะมาแต่เช้าครับ ดับเรียบร้อยดับเองด้วยครับ ถ้าเป็นเตาสมัยแต่ก่อนของเราก็ต้องดูครับ ถ้าเราไม่รีบมาโกยหรือมานี่ครับก็ จะไหม้หมดเลยแต่อันนี้ครับ ก็บอกว่าจะหายเอง ไม่รู้จะหายยังไงครับคือตอนนี้เราก็ต้อง พูดไม่ได้ครับยังไม่เห็นว่าข้างในจะเป็นยังไงมันไหม้ขนาดไหนยังไงหรือจะเป็นถ่านหรือเป็นขี้เถ้า อันนี้ก็ยังสรุปไม่ได้ครับ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเราดูชมพรุ่งนี้เช้าครับนี่ร้อนมากเลยให้มันเย็นนะครับคลายความร้อนครับ โอเคนะครับ
นี่ครับ
ก็ รอดู
ถ่าน ก็โอเคนะครับ แต่เมื่อมันร้อนๆนะ เนี่ยให้ดูชิ้นเล็ก อันนี้ ก็ยังเป็นถ่านได้ฮะ ธรรมดาแบบนี้ถ้า สมัยก่อน จะไม่เป็นถ่านนะครับ <laughs> เป็นขี้เถ้าไปแล้ว แต่มันก็เหมือนมีอุณหภูมิอยู่สัก นิดหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็สี หลอกนะครับ ก็ตอนใส่ก็ประมาณนี่เลยครับเกือบห้าสิบ สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ฮะตอนใส่เกือบเต็มเนี่ย แต่ไม่เต็มดีนะ ใส่ ใส่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยครับอาจจะ เรียงไม่ค่อยสวยไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ด้วย
เนี่ย นี่ก็เป็นต้นยูคานะฮะ ดู นี่ฮะ นี่นะครับก็ โอเคเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ก็เป็นการเผาครั้งแรกที่ประสบความสำเร็จ ได้ไปด้วย ดีนะ แล้วตอนเก็บออกจะออกไงอ่ะ <laughs> เอาละครับตอนนี้ เทเลยบ่ เท แล้วค่อยหยิบออก นะครับ ก็โอเคครับ ก็มาดูเดี๋ยวจะหยิบออกนะครับ